สวัสดีจ้า วันนี้มีของใหม่มานำเสนอในเซเว่นอีกแล้ว ทุกคนเห็นก็คือน่าจะรู้เนาะมันคือแบบเยลลี่จอลลี่แบร์แต่ที่มันประหลาดคือนี่เลยจ้ะ เอ๊ะ มันแถมอะไรอยู่ข้างใน ตอนแรกฉันขนมหมีก็ปกติใช่ปะเอ๊ะ นางมีอะไรอยู่ข้างใน ฉันก็เลยดูฮะ นางแถมแบบมะม่วงน้ำปลาหวานว่ะ ฮะ คือนางเป็นรสมะม่วง แล้วนางก็แถมน้ำปลาหวาน เออเก๋เกิน เก๋กูดเกิน ดูสิ แกะกันเลยทุกคน แกะยังไงล่ะนี่ นี่เป็นอย่างนี้นะทุกคน นี่นี่นี่โอ้ยมีที่คีบให้ด้วย โอ้ยที่คีบเป็นน้องหมีเลยนะทุกคน น่ารักปะน่ารัก นี่ แล้วก็น้ำปลาหวานตาตะไคร้จ้าทุกคน ตะไคร้นะ แล้วก็มีนี่เลย มีน้องเจลลี่แบร์ให้ เป็นรสมะม่วงใช่ไหมเพราะนางขายมะม่วงน้ำปลาหวานก็ต้องเป็นรสมะม่วงใช่ปะเรามาชิมกันเลยนะทุกคน นี่น้องมีที่คีบด้วย นี่น่ารักกินเดียวๆก่อนนะ อืม เปรี้ยวมาก เมื่อกี้กินสีเหลืองคือแบบมะม่วงเปรี้ยวเลยทุกคน กินสีเขียว อืมสีเขียวเป็นมะม่วง อืม เป็นมะม่วงแบบมะม่วงดิบที่เปรี้ยว สีเหลืองเป็นมะม่วงสุกที่เปรี้ยว อ่ะ เราจะมาแกะนี้ นาง featuring กับตะไคร้เหรอ เลิศเกิน ก็คือเป็นน้ำปลาหวานทุกคนนี่ อย่างนี้เลย เราจะมาลองชิมกันดูทุกคน เอาสี สีอะไรดีอะสีเขียวก่อนละกันเนาะ นี่น้องหมีสีเขียว จิ้มก่อน นี่ จิ้มกับน้ำปลาหวาน นี่นะทุกคน นี่นี่จิ้มละจิ้มละมองไม่เห็น อืม อืม ได้อยู่ทุกคน ให้ความรู้สึกเหมือนกินแบบมะม่วงจริงๆ แต่เป็นเยลลี่เลิศเกิน อ่ะเดี๋ยวเราลองจิ้มน้องจิ้มสีเหลืองดูนะ นี่น้องสีเหลือง น้องสีเหลืองเมื่อกี้เปรี้ยวกว่านะ อันนี้จิ้มนิดเดียวพอ อืม อืม ดีทุกคน ดีในรสชาตินะ แต่ไม่ดีสุขภาพนะทุกคน ก็คือแบบ ได้เหมือนประมาณทดแทนการที่คนแบบอยากกินมะม่วงน้ำปลาหวานได้เลย แต่มันก็คือน้ำตาลแหละ <coughs> น้ำตาลนะทุกคนก็ ระวังเรื่องสุขภาพกันด้วย ไปละ บ๊ายบาย กับน้อง อะไรเนี่ย จอลลี่แบร์มะม่วงน้ำปลาหวานจ้าเลิศเกิน ใครคิด product นี้เลิศบ๊ายบาย